สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนมาพ้อกันอีกแล้วนะคะในช่องแม่โรสพาแซ่บคือเก่าค่ะพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากินขัวไข่ค่ะขัวไข่ใส่ไข่มดแดงเนาะค่ะเนาะ อาหารง่ายๆเมนูอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้อง อาหารชั้นสูงเด้อค่ะมื้อนี้รสชาติระดับภัตตาคารเด้อค่ะเด้อ มามาค่ะเบิ่งในพี่น้องอุ้ยไข่ตรงตรงรสสื่อมาโลนึงมื้อนี้อยู่ทางกินเลยล่ะค่ะขัวใส่ไข่พร้อมพี่น้อง ก่อนสิไปกินแซ่บๆน้องกันกับฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สองแม่โรสพาแซ่บในเด้อค่ะมาค่ะบ่เบาร้ายย้ายห่างค่ะพี่น้องยาวเลยค่ะ อืมก้อยก็กินแล้วย่างตะแกงเนาะพี่น้อง จริงๆเราอยากกินแกงใส่เห็ดใส่แกงหน่อไม้แม่นบ่มีขัวใส่ไข่นี่แหละค่ะแซ่บคือกันค่ะพี่น้อง อืม เดี๋ยวปุโปะอีกครับไข่ต้มต้ม มามาค่ะแซ่บแซ่บ เมนูง่ายๆแต่แซ่บเด้อค่ะเด้อ หัวไข่ <laughs> อืม ขัวแบบสดเด้อค่ะ อืม สุดยอด พี่น้องได้ยินเสียงมันบ่ แบบปุ๊บปุ๊บในปาก มันค่ะ แซ่บ อืม อาหารถ้วยเดียวค่ะมันนะ ถ้วยนี้หลายบาทเลยนะพี่น้อง <laughs> ถ้วยเดียวก็ได้ ถ้วยนี้ก็พูดร้อยผู้ได้นี่ไข่มดแดง ร้อยกว่าบาทเกือบสองร้อยผู้ได้เนี่ย ปีนี้กินไข่มดแดง ได้เต็มที่เลยค่ะ แซ่บ ผู้สั่งเอาในเพจค่ะพี่น้อง ไข่เพิ่นตรงปกค่ะไข่เจ้านี่ สุดยอดเลยค่ะแซ่บ พ่อค้าก็น่ารัก ตรงปกบ่จกตา แซ่บค่ะ แซ่บ อืม พี่น้องมึงใครเนาะ สะอ่อนใครเนี่ยนะ ขาว ขาวจื้นพูนอยู่พี่น้อง ห้องในมันเต็งๆซะหรอ ก้อยก็แซ่บแกงก็แซ่บ ใส่ทอดไข่ก็แซ่บ แต่เรามาก้อยก็เป็นแกงค่ะพี่น้อง อืม แซ่บ ผักอะมีผักอีตู ใส่ผักอีตูหรือว่าใบแมงลักนะคะเนาะต้นหอมผักชีค่ะ ตำพริก ตำพริกใส่ ใส่รสดีผงชูรสน้ำปลาน้ำปลาร้า ปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะพี่น้องสำหรับคนที่เฮ็ดบ่เป็นนะคะเนาะ แล้วก็ใส่ไข่ไก่ สำหรับคนเฮ็ดบ่เป็นหรือว่าคนภาคกลางทางภาคอื่นอยู่แม่นคนอีสานค่ะ หาเพิ่นอยากเฮ็ด บ่ได้เฮ็ดวิธีเฮ็ดให้เบิ่งนำ แต่ส่วนมากแต่คนอีสานน่ะสิเฮ็ดเป็นค่ะ แกงใส่ผักหวานอะไรแต่เราบ่มัก ไม่เคยมักแกงใส่ผักหวาน แกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บนะพี่น้อง หน่อไม้สดมันแห้งบ่มีหายาก จะกินแหนงหน่อไม้ไหม แหนงหน่อไม้อัน ที่มันขึ้นเป็นแหนงเป็นหน่อหน่อยๆนะ อืม แบบ อืม ขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุก subscribe สอบขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยค่ะเด้อที่เป็นกำลังใจให้แม่โรสพาแซ่บค่ะ บันนี้กศิลาพี่น้องวัดสุภูสุขคนไปก่อนเด้อค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมสองแม่โรสพาแซ่บค่ะสวัสดีค่ะ